มาดูกันนะคะว่าปล่อยรถแต่ละครั้งของเซลล์นะคะเขาทำอะไรให้กับลูกค้ากันบ้างเตรียมอะไรให้กับลูกค้ากันบ้างวันนี้นะคะเพิ่งมีภารกิจปล่อยรถของพี่ปุ๊กนะคะคุณภัทรวดีนะคะเป็นรุ่น XFORCE นะคะตัวนี้เป็นคันแรกของโชว์รูมเลยที่รถเพิ่งจะลงมานะคะสำหรับตัว XFORCE รุ่น Ultimate นะคะนี่นะคะด้านหลังด้านในนี้นะคะก็จะเป็นลานดอกไม้สดนะคะที่เราจะมาดูไปให้กับลูกค้าที่จะรับรถกันวันนี้ไปดูกันว่าวันนี้น้องพึ่งจะเลือกดอกไม้อะไรไปให้พี่ปุ๊กกัน แล้วเราก็ได้ช่อดอกไม้ให้กับพี่ปุ๊กกันแล้วนะคะไป นี่นะคะเราก็จะมาเตรียมดอกไม้นะคะเพื่อเอาไปให้พี่ปุ๊กไหว้แม่ย่านางหน้ารถกันนะคะ เราเลือกเป็นพวงมาลัยดาวเรืองนะคะชีวิตจะได้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆตอนนี้เราก็ได้ของเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปโชว์รูมกันนะคะไปเตรียมความพร้อมของรถให้กับพี่ปุ๊กกันแล้วก็อันนี้นะคะน้องเพิ่งได้อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ลานดอกไม้นั่นเองไปโชว์รูมกัน